สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า วันนี้มาอยู่ที่แปลงมะขามเทศกันนะครับผม จะมาดูว่า มะขามเทศติดดอกเยอะแค่ไหนนะครับผมแล้วก็จะมาพูดให้ฟังเรื่องการดูแลมะขามเทศช่วงติดดอกออกฝักเนี่ยผมมีวิธีดูแลยังไงบ้างนะครับผม ซึ่งมะขามเทศของผมเนี่ยช่วงนี้กำลังจะออกดอกนะครับผม ดอกกำลังตูมเต็มกิ่งทุกกิ่งเลยนะครับผมทุกยอดทุกกิ่งเนี่ยกำลังเป็นดอกตูมๆอยู่นะครับผม ยังไม่ค่อยบานนะครับผม ก็ได้แค่เป็นดอกตูมๆมีบานบ้างนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ยังไม่ถึงกับติดฝักนะครับผมคือมะขามเทศเนี่ยพอเป็นดอกบานดอกมันบานปุ๊บนะครับผมดอกบานแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ดอกเขาจะบานแบบนี้นะครับคล้ายๆกับปุยฝ้ายปุยนุ่นทำนองนั้นนะครับผม เดี๋ยวพอดอกบานปุ๊บ แมลงมาผสมเกสร แล้วก็จะติดเป็นฝักอ่อนนะครับผม ส่วนของผมเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นฝักนะครับผมยังไม่ค่อยติดฝักนะครับ เราก็มีกิ่งตอนนะครับผม กิ่งตอนที่เพื่อนๆสั่งเอาไว้เนี่ยผมตอนกิ่งเอาไว้นะครับผม กิ่งตอนก็กำลังจะ มีรากอยู่นะครับผมมีรากออกรากได้พอประมาณแล้วนะครับผมเนี่ย อันนี้เป็นกิ่งตอนนะครับผมเนี่ยกิ่งตอน นะครับ ออกรากได้พอประมาณแล้ว เรามาพูดถึงเรื่องการดูแลมะขามเทศในช่วงออกดอกติดฝักกันต่อนะครับผม ก็ ผมจะเล่าให้ฟังในแบบของผมนะครับผมเป็นการดูแลในแบบของผมซึ่งไม่ได้เป็นบรรทัดฐานว่าแบบนี้จะดีที่สุดนะครับผมแต่เป็นการดูแลในแบบของผม นะครับผมเพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่าถือเอา แนวคิดแบบผมเนี่ยเป็นเรื่องบรรทัดฐานนะครับผมเพราะว่าผมดูแลแบบไม่ได้แบบ ดูแลแบบอย่างดีนะครับผมดูแลแบบถ้าภาษาชาวบ้านเรียกว่าดูแลแบบมีตามมีตามเกิดมีอะไรก็ดูแลแบบนั้นนะครับผม ขั้นแรกเลยเนี่ย พอหมดฝนนะครับผมมะขามเทศก็จะมี ใบอ่อนมานะครับผมช่วงนั้นนะครับผมการดูแลครั้งแรกของผมเนี่ยผมฉีด ชีวภาพป้องกัน แมลงนะครับผม สารชีวภาพที่ผมฉีดก็เป็นพวกน้ำหมักยาเส้นน้ำหมักพริกแกงเพื่อกำจัดหนอนเพราะว่าผมสังเกตว่าใบอ่อนที่มันออกมาในครั้งแรกเนี่ย มันร่วงอยู่เต็มต้นเลยครับผมใบอ่อนมันร่วงเต็มต้นเลยแสดงว่าหนอนมากัดกินใบอ่อนอยู่ผมก็เลยฉีดพวก กันหนอนเอาไว้ฆ่าหนอนกันหนอนเนี่ยผมก็ฉีดเอาไว้ นะครับผม พอฉีดเสร็จนะครับผมผ่านไป1อาทิตย์เนี่ย ผมก็ให้น้ำนะครับผมซึ่งช้าไปหน่อยนะครับผมให้น้ำช้าไปหน่อย เพราะว่าพอเราให้น้ำไปเนี่ยมะขามเทศก็จะแตกใบอ่อนแล้วก็ติดดอกเลยนะครับผม อย่างตอนนี้มันทุกกิ่งทุกต้นเนี่ยมันจะติดดอกมาเลยนะครับผม นะครับหลังจาก ฉีดชีวภาพป้องกันแมลงป้องกันหนอนไปแล้วเนี่ย ผมก็ให้น้ำ2 ครั้งติดกันเลยนะครับผมห่างกันประมาณ 7-10 วันนะครับผมห่างกันประมาณ 1 อาทิตย์นะครับผมในการให้น้ำของผมเนี่ย มันก็เริ่มออกดอกนะครับผมช่วงนี้ก็รออย่างเดียวครับผมรอให้มันติดฝัก นะครับผม ซึ่งมะขามเทศเนี่ย ถ้าสมบูรณ์แล้วเนี่ยเขาก็จะออกดอกในทันทีหลังจากเราให้น้ำนะครับผม อย่างผมเนี่ยให้น้ำช้าไปหน่อยนะครับผมก็เลยออกดอกช้านะครับผมส่วนแปลงอื่นของเพื่อนเขามีมาเล่าให้ฟังว่า ดอกบานมีบ้างแล้วนะครับผมดอกบานมีบ้างแล้ว แต่ก็มีเพื่อนๆจากทางภาคอีสานนะครับผมเมื่อประมาณ 2-3 วันที่แล้วก็โทรมาปรึกษากันว่า ดอกเขาเนี่ย ออกเต็มต้นเลยแล้วดอกบานเนี่ยแล้วร่วงหมดเลยไม่ติดฝักเลย ซึ่งผมก็ได้ ให้เขาไปหาสารประเภท แคลเซียมโบรอนนะครับผมมาฉีดพ่นเพื่อป้องกันดอกร่วงนะครับผมแล้วก็ไอการที่ดอกมันร่วงเนี่ยสาเหตุมันก็อาจจะเกิดมาจากว่าหนึ่งต้นอาจจะไม่สมบูรณ์เพียงพอน้ำไม่พอปุ๋ยไม่พอ หรือ อาจจะเป็นที่อากาศเพราะว่าช่วงอาทิตย์2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย อากาศมันค่อนข้างจะ หนาวเย็นหน่อยนะครับผมคืออุณหภูมิบางที่เนี่ยอาจจะต่ำกว่า 20 องศาบางที่ก็อาจจะไม่ถึงนะครับผม ก็อาจจะเป็นที่สภาพอากาศ นะครับ ก็เลยทำให้ดอกร่วงแต่ก็ได้ให้ความมั่นใจไปในส่วนหนึ่งว่ามะขามเทศเนี่ยหลังจากที่มันออกดอกแล้วมันร่วงแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันออกใหม่นะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับผมออกต่อเนื่องออกตลอดนะครับผมซึ่งเป็นฤดูที่เก็บเกี่ยวในหน้าแล้งเนี่ย เขาจะออกดอกต่อเนื่องตลอดนะครับผม เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องห่วงนะครับผมเรื่องดอกร่วง นะครับ เดี๋ยวมันติดใหม่นะครับผมดอกร่วงแล้วก็ติดใหม่เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลนะครับผมสังเกตเห็นนะครับผม ต้นของผมเนี่ยตอนนี้กำลังออกเต็มเลยนะครับผมถ่ายไปตรงไหนก็มีแต่ดอกนะครับผมเพราะฉะนั้นดอกมะขามเทศเนี่ยจะดกมากแต่จะติดฝักเนี่ย ไม่รู้ว่าจะดกหรือไม่ดกนะครับผมเพราะฉะนั้นวิธีการของผมเนี่ยก็ไม่ได้เน้นเรื่อง ปุ๋ยนะครับผมหนึ่งผมไม่ได้เน้นเรื่องปุ๋ยปุ๋ยเนี่ยมีก็ใส่ไม่มีก็ไม่ใส่นะครับผมซึ่งปุ๋ยของผมเนี่ยก็จะเป็นพวกปุ๋ยหมัก นะครับผมอย่างปีนี้ผมทำปุ๋ยหมักไม่พอใช้นะครับผมเพราะฉะนั้นปุ๋ยเนี่ยปีนี้มะขามเทศไม่ได้กินปุ๋ยผมเลย นะครับผมก็จะมีเรื่องน้ำอย่างเดียวเป็นหลักนะครับผมแล้วก็สังเกตดูว่า ใบอ่อนเนี่ยมันถูกหนอนกินไหม เพราะว่าถ้าหนอนเยอะเนี่ยเราเดินผ่านต้นมะขามเทศนะครับผม เดินไปที่ใต้ต้นมะขามเทศเนี่ยเราจะเห็นตัวหนอนเกาะบนใบเลยถ้าหนอนเยอะนะครับผมแต่ถ้าไม่มีเนี่ย หรือมีน้อยเนี่ยก็จะบางตาเราก็จะไม่เห็นแต่ถ้ามีเยอะนะครับผม ใบอ่อนเนี่ยจะร่วงเต็มต้นเลยนะครับผมใบอ่อนเนี่ยมันจะกัดกินแล้วใบมันขาดเนี่ยแล้วมันก็จะร่วงเต็มต้นเขียวไปหมดนะครับผมสำหรับใบอ่อนถ้าเกิดอาการมีหนอนนะครับผมแต่ถ้าไม่มีหนอนเนี่ย เราก็จะเห็นสภาพใบมันจะสมบูรณ์นะครับผม สภาพใบอ่อนที่ออกมาเนี่ยจะสมบูรณ์นะครับผมอย่างนี้นะครับผม ในอย่างเป็นใบอ่อนแบบนี้นะครับผมสีเขียวอ่อนแบบนี้นะครับ เนี่ยมันจะสมบูรณ์มันไม่มีรอยแหว่งรอยฉีกขาดจากหนอนกินเนี่ย มันก็จะสมบูรณ์นะครับ เพราะนั้นอย่างของผมเนี่ย ฉีดไปพ่นไปครั้งเดียวนะครับผมเอาหนอนอยู่เลยนะครับผมไม่ต้องฉีดต่อแล้วเนี่ยครับผมอย่างนี้ไม่ต้องฉีดต่อ นะครับผมเนี่ยใบเนี่ย ใบอ่อนออกมาเนี่ยสมบูรณ์นะครับผมเนี่ยอย่างใบอ่อนนะฮะ ออกมาใบเขียวอ่อนๆเนี่ยออกมาเนี่ยสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นอย่างผมเนี่ยถือว่ากันหนอนได้เกือบจะ 100% แล้วนะครับผมก็ต้องดูว่ามีช่วงไหนที่มัน ระบาดเนี่ยเราก็สังเกตได้แล้วเราก็ฉีดพ่นเพื่อน้ำหมักพริกแกงน้ำหมักยาเส้นเข้าไปนะครับผมสำหรับเรื่องหนอนนะครับผม ในแปลงผมเนี่ยฉีดครั้งเดียวเองนะครับผมเมื่อเดือนที่ผ่านมาผ่านไปเป็นเดือนแล้วนะครับผม ฉีดไปครั้งเดียวเอง นะครับผมส่วนใหญ่ก็ผมก็จะ ดูแลน้ำเป็นหลักนะครับผมเพราะฉะนั้นมะขามเทศที่ผมบอกว่ามันง่ายนี่นะครับผม ไม่มีอะไรยากนะครับผมก็ให้น้ำอย่างเดียวนะครับผม ผลผลิตปีนี้นะครับผมคาดว่าจะดีกับปีที่แล้วนะครับผม คาดว่าจะดีกับปีที่แล้วเพราะว่าดูจำนวนดอก ดูจำนวนใบที่ออกมานะครับผมค่อนข้างจะดีกว่าปีที่แล้วอาจจะเป็นเพราะว่าอายุมันมากขึ้นต้นมันใหญ่ขึ้นมันแข็งแรงขึ้นอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม แต่ว่าปีนี้น่าจะผลผลิตดีกว่าปีที่แล้ว นะครับ ส่วนจะติดช้าติดเร็วเนี่ยออกทัน ระยะเวลาที่แพงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมในสังเกตนะครับผมกิ่งเล็กนิดเดียวนะครับผม กิ่งใหญ่กับก้านไม้ขีดหน่อยเดียวเองนะครับผมเนี่ย นิ้วก้อยผมก็ยังใหญ่อยู่ นะนิ้วก้อยผมใหญ่กว่ามากนะครับผมกิ่งเล็กๆนะดูดอกเขานะครับ นะผมจะดูจากโคนกิ่งนะครับผมดอกเนี่ย นะออกตลอดทั้งกิ่งเลยนะครับผมเนี่ยออกตลอดทั้งกิ่งเลยมะขามเทศ นะครับผม อย่างกิ่งเนี่ยติดสัก5ฝักก็ถือว่าดีแล้วนะครับผม กิ่งเล็กๆแบบนี้ติดสัก5ฝักก็ดีแล้ว นะครับผมแต่มะขามเทศนะครับผมมันจะติด ฝักเนี่ยจากจำนวนดอกที่เห็นเนี่ยติดฝักเนี่ยไม่ถึง 50% นะครับผม นะครับผม เพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่าดอกเยอะๆอย่างนี้โอ้โหฝักมันคงจะเต็มต้น คงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมมันก็คงจะติดประมาณสัก 50% นะครับผมแต่ 50% เนี่ยก็ถือว่าเยอะนะครับผม นะอย่างช่อนี้ดอกกำลังบานเลย นะครับ ก็โอเคครับผม ก็สรุปให้ฟังกันง่ายๆนะครับผมการดูแลของผมเนี่ยเริ่มต้นจากการ ป้องกันหนอนนะครับผมพอป้องกันหนอนเสร็จให้น้ำเลยนะครับผมให้น้ำเนี่ย 7-10 วันต่อครั้งนะครับ ส่วน อย่างอื่นเรื่องปุ๋ยนะครับผมถ้าเพื่อนๆมีปุ๋ยก็หว่านสักเดือนละครั้งก็พอนะครับผม หว่านให้ทั่วทั้งแปลงเลยนะครับผมการให้น้ำเนี่ย ก็ห้ามโดนใบนะครับผมห้ามโดนใบโดนดอกเพราะว่าจะทำให้เกิดเชื้อราเพราะฉะนั้นการให้น้ำแบบสปริงเกอร์เนี่ยครับผม ซึ่งน้ำมันพุ่งขึ้นสูงเนี่ย ไม่ควรนะครับผมไม่ควรจะให้น้ำแบบ ลดที่โคนต้นลาดไปตามพื้นนะครับผม ลาดไปในร่องในแปลงมะขามเทศเลยนะครับผมให้มันมีความชุ่มชื้นนะครับผม อย่างผมเนี่ยมันจะเป็นร่องสวนนะครับผมเป็นร่องหลังเต่าสังเกตเห็นไหมครับ มันจะเป็นเนินหลังเต่านะครับเป็นลูกระนาดแบบเนี้ย ผมก็จะให้น้ำตรงกลางร่องนะครับผมแล้วก็ให้น้ำมันไหลไปตามพื้นนะครับผมตามความยาวของแถวนะครับผมให้น้ำเนี่ยเป็นแถวตรงไปข้างหน้าเลยนะครับผม ให้ลาดไปตามพื้นผมจะใช้วิธีสูบลาดทั้งแปลงเลย นะครับผมการให้น้ำของผมเพราะนั้นก็ระวังนะครับผม การให้น้ำก็คืออย่าให้มันโดนดอกโดนใบ นะครับ มีเพื่อนๆทางภาคอีสานนะครับผมที่กาฬสินธุ์โทรมาปรึกษา นะครับผม ก็เรื่องการดูแลนี่ครับผมก็บอกไปคร่าวๆนะครับผม ว่าดูแลยังไงป้องกันยังไง นะครับผม ก็เป็นความรู้พื้นๆนะครับผม แล้วก็อย่างความรู้ที่ผมให้เนี่ย มันไม่ได้เน้นแบบทำเกษตรแบบคนรวยนะครับผมคือต้องใส่ปุ๋ยฉีดยาแบบเยอะๆเลยไม่ใช่นะครับผมก็ ดูแลตามสภาพนะครับผม คือมะขามเทศมีอาการแบบไหน ก็ดูแลไปตามนั้นนะครับผมจะไม่อัดปุ๋ยจะไม่ ฉีดยาแบบ เป็นประจำอย่างนั้นไม่ใช่นะครับผม ก็เน้นหนักที่การให้น้ำอย่างเดียวนะครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาดูช่วงว่ามันติดฝักอ่อนเนี่ยมันติดเยอะไหม นะครับผมก็จะมาถ่ายทำให้ดูอีกเที่ยวหนึ่ง แล้วก็ช่วงที่เก็บผลผลิตก็จะถ่ายทำมาให้ดูนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ เป็นวิธีการดูแลแบบง่ายๆในสไตล์ของผมนะครับผมไม่ได้เป็นบรรทัดฐานถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามแล้วก็กดแชร์ด้วยครับผมขอบคุณมากครับ